สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินจุช็อตค่ะ แปดช็อตค่ะ เนื้อสดค่ะ เนื้อสดๆ พี่น้อง อันนี้นี่ ตับหวาน 30 กีบ ผักเฮานี่ก็มี จักสิว่าจั่งใดเนาะ จักสิ จะมันจักสวน <laughs> สี่สวนห้าสวนเบิดละนี่ นี่โหระพา แล้วก็ผักอันนางเลิศ ผักกาดหิน มะระขี้นก ลิ้นฟ้าหั่น แล้วก็บักถั่ว ผักอันตูม เขาเอิ้นตูมอีหยังล่ะ ผู้ลางคนก็ตูมฝรั่ง ผู้ลางคนตูมแขก แล้วก็ผักหนอกค่ะ มาๆ พี่น้องมากินนำกัน กินข้าวแลงค่ะ ข้าวฮ้อนๆ เฮ็ดจั่งใดดีวะ ใส่กับอันนี้โลดเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ลิ้นฟ้าค่ะ พี่น้องลูกหลาน แจ่วขี้เพี้ยขมๆ ค่ะ แซ่บคัก แซ่บคัก ผักกาดหิน มะระขี้นกก็น้อยๆ เนื้อพอดีครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ โตๆ ค่ะ แซ่บคักพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมยายหวีค่ะ พริกค่ะ เอาลูกโดดก่อน ผักนางเลิศ 30 กีบพันตับเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ซอสค่ะ แจ่วพี่น้อง แจ่วข้นๆ ค่ะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินดิบเด้อค่ะ ของแซ่บนำผู้มักเนาะค่ะเนาะ อาหารสิงโตเพิ่นก็ว่า สำหรับยายแล้วพิเศษที่สุดแหละค่ะ ได้กินเนื้อสุดยอด ตูมแขกตูมฝรั่งก็เอิ้นกัน หลายชื่อค่ะ ลูกโดด ลูกโดด หลานก็เป็นหยังน้อ คือไห้น้อบัดนี้น้อ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายเนาะค่ะ แซ่บคัก แซ่บคัก สุดยอดค่ะ เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำด้วยค่ะ ก่อนที่จากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆ หมานๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ